กลับเมื่อวานนี้ การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล นายกแพทองธารชินวัตร ก็จบลงได้ด้วยดีนะครับ หลังจากที่มีการอภิปรายกันมา2วันเต็มๆนะบรรยากาศในการอภิปราย นะครับหลายฝักหลายฝ่ายหลายคนก็พยายามจะวิเคราะห์ออกมานะว่าบรรยากาศในการอภิปรายเป็นอย่างไรบ้างแต่เท่าที่ผมดูและติดตามทั้ง2วัน นะครับก็ต้องยอมรับว่า บรรยากาศการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้มีการประท้วงค่อนข้างเยอะ นะค่อนข้างเยอะ ประท้วงจนกระทั่งเวลาประธานวินิจฉัยหมดนะครับ <laughs> นะต้องขอเวลาจากฝ่ายค้าน นะมาให้เวลาประธานในการวินิจฉัย อันนี้คือวันแรก นะแต่ว่าคำถามจากการอภิปรายในครั้งนี้ นะประชาชนถามว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้นั้นเนี่ยนะครับ สะท้อน อะไรได้บ้าง นะ การอภิปรายครั้งนี้ เราต้องมาวิเคราะห์กันนะครับ นะในภาคประชาชนก็ต้องช่วยกันวิเคราะห์ว่ามันสะท้อนอะไรได้บ้าง นะและเราจะมาสรุปกันว่า วันนี้โหวตของรัฐบาลแน่นอนครับรัฐบาลชนะอยู่แล้วไว้วางใจอยู่แล้วแต่ ที่จะต้องน่าคิดและดูกันต่อไปก็หมายความว่า เสียงรัฐบาลจะเพิ่มขึ้นไหม คือสสในซีกรัฐบาลถ้าจำไม่ผิดรู้สึก300เท่าไหร่322มั้งนะครับอาจจะกันขึ้นที่หน่อยฝ่ายค้านนี่140กว่า แต่โหวตออกมาเสียงรัฐบาลจะมากกว่าที่ในซีกรัฐบาลนั่นก็หมายความว่าฝ่ายค้านจะมาโหวตให้รัฐบาลกี่ท่านอันนี้คือเดี๋ยวก็สักพักก็คงจะรู้กัน นะครับแต่วันนี้ผมอยากจะวิเคราะห์ นะร่วมกับ พี่น้องประชาชนแฟนๆนี่แหละครับว่าการอภิปรายในครั้งนี้สะท้อนอะไรได้บ้าง นะผมเชื่อว่าการอภิปรายในครั้งนี้ จะส่งผลต่อการคิดหรือการตัดสินใจในการเลือกตั้งในคราวหน้า 2570 ได้เช่นเดียวกัน นะครับ มันแสดงให้เห็นถึง วุฒิภาวะของทั้งสองฝ่าย นะในฝ่ายในซีกของรัฐบาลและในซีกของฝ่ายค้าน เห็นทั้งสองฝ่าย ซีกฝ่ายค้านเราก็จะดูจากลีลา การใช้คำพูดการใช้ วาทะ นะครับการมีข้อเท็จจริง จริง หรือว่าแต่ง เติม หรือว่าใส่ร้ายป้ายสี เราก็จะเห็นภาพ ส่วนรัฐบาลเราก็ต้องมาดูว่ากรณีที่ฝ่ายค้านเขาถามรัฐบาลตอบได้หรือไม่ อันนี้คือประชาชนก็จะต้องมาวิเคราะห์กัน แต่ถ้าจะให้ผมวิเคราะห์นะ มันสะท้อนได้หลายอย่างต่อการตัดสินใจในการเลือกพรรคการเมืองในอนาคตได้ระดับหนึ่งพอสมควรทีเดียวละ เราจะดูจากอะไรรู้ไหม ถ้าผมดูนะ ผมจะเริ่มดูจากฝ่ายค้านก่อนนะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าฝ่ายค้านโดยเฉพาะยิ่งพรรคประชาชนเนี่ยก็ถือเป็นพรรคคนรุ่นใหม่นะครับ เสียเป็นส่วนใหญ่ เสียเป็นส่วนใหญ่นะ ส่วนพรรคซีกรัฐบาลก็เป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าผสมกันนะ ซึ่งก็จะมีเก่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผสมใหม่กันเข้ามา เราเห็นการอภิปราย 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะใช้ถ้อยคำที่แรงนะ ใช้คำที่แรง แล้วก็อภิปรายเนี่ยเขาเรียกว่าอภิปรายไม่ได้เจาะจงโดยตรงกับนายกรัฐมนตรี แม้จะใช้คำพูดว่านายกนายกบ้าง แต่ความจริงคืออภิปรายบุคคลอื่นนะ แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือถ้าสมมติว่ามุมฝ่ายค้านใช้วาทะในการอภิปรายหรือใช้ลักษณะใช้คำพูดแบบนี้ใช้ความรุนแรงหรือใช้ความแรงในการพูดแบบนี้เนี่ยถ้าสมมุติได้เป็นรัฐบาลอันนี้อันตรายในมุมวิเคราะห์ของผมนะถ้ายังมีเป็นแบบนี้นะถ้ายังเป็นแบบนี้แล้วไม่ปรับปรุงแก้ไขเพราะอะไรรู้ไหมฮะการบริหารจะใช้แรงแบบนี้ไม่ได้สุดท้ายก็จะเข้าวงเวียนการยึดอำนาจเพราะพรรคที่ใหญ่ที่สุดคือพรรคราชการครับ <laughs> นะโดยเฉพาะทหารพรรคราชการนะเพราะข้าราชการในประเทศไทยเนี่ยกลไกทุกอย่างขึ้นกับระบบราชการถ้าเราไปใช้การอภิปรายเหมือนที่ฝ่ายค้านอภิปรายในคราวนี้นะอันนี้ขออนุญาตวิเคราะห์กันแบบตรงไปตรงมานะส่วนจะปรับปรุงแก้ไขหรือไม่แล้วแต่สะท้อนได้ถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ว่าถ้าเราใช้อารมณ์ในการอภิปรายหรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบนี้เนี่ยถ้าไปเป็นฝ่ายบริหารและใช้อารมณ์แบบนี้จะบริหารบ้านเมืองได้หรือไม่น่าคิดนะครับบางทีเราคิดว่าเราเก่งแต่พอไปบริหารบ้านเมืองเนี่ยคนละเรื่องนะครับเหมือนคนจบมาใหม่ๆอ่ะโอ้ยนะครับเก่งกล้าในวิชาเหลือเกินอ่านตำรามากนะตำราขึ้นสมองแต่พอไปบริหารที่แท้จริงมันต้องแอพพลายหลายส่วนโดยเฉพาะยิ่งอารมณ์นะครับหนุ่มๆบางที ระงับอารมณ์ไม่อยู่ นะคิดว่าตัวเองดีเด่นเก่งกว่าเพื่อน แต่พอไปบริหารบ้านเมืองความจริงมันมีคนเก่งกว่าเราเยอะแต่เรายอมรับสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ก็จะเกิดการใช้วาทกรรมที่เหยียดหยาม รุนแรง แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็จะรับไม่ได้ พอรับไม่ได้การบริหารงานนั้นต้องอาศัยความร่วมมือทั้งสองฝ่ายนะครับการเมืองไม่ได้ไปสั่งอะไรได้มากมาย นะผมนี่เคยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมท่านสุรินทร์คลังแสงเนี่ยผมรู้ดีครับว่าบางเรื่องเราต้องอาศัยความร่วมมือกันพูดคุยกัน นะฮะลองเข้าใจซึ่งกันและกัน ด้วยเหตุและด้วยผล และจะชนะเขาได้ต้องอาศัยเหตุและผลและมีเหตุผลที่ดีกว่า ทุกฝ่ายจะยอมรับได้แต่ใช้ระบบสั่ง นะฮะ หรือมีภาวะทางอารมณ์ค่อนข้างสูงเนี่ยนะ การใช้วาทกรรมเหมือนอภิปรายที่ผ่านมาเนี่ยผมมองว่า คือสาระไม่เยอะ นะพอล้อมไปเรื่องอดีต นะครับเรื่อง6 เดือนที่นายกแพทองธารปฏิบัติหน้าที่อยู่ในฐานะนายกรัฐมนตรีนั้นมีแทบไม่มีอ่ะเพราะมันไม่รู้จะไปตีเรื่องอะไรเหมือนกันก็เลยตีเรื่องเก่า พอไปตีเรื่องเก่าก็ใช้อารมณ์ นะครับกระทบ ไอ้โน่นกระทบไอ้นี่ นะซึ่งถ้าเราใช้อารมณ์แบบนี้ ในการบริหารราชการแผ่นดินเสร็จนะครับ ไม่เหลือ อยู่ได้ไม่นานครับสุดท้าย นะต่อให้แข็งยังไงสุดท้ายก็จะเข้าวงเวียนการปฏิวัติรัฐบาลอันนี้อันตราย นะครับผมถึงบอกว่าการอภิปรายในครั้งนี้ประชาชนจะมองออกว่า เอ้าถ้าพรรคฝ่ายค้านอนาคตไปเป็นรัฐบาล มุมการบริหารจะเป็นแบบไหน แต่ถ้าพรรครัฐบาลณปัจจุบันนี้โดยการนำของพรรคเพื่อไทย นะมุมการบริหารก็จะเป็นแบบไหนก็คือเป็นแบบที่เห็นนี่ นะครับบางส่วน อย่างฝ่ายค้านเข้าใจนะครับฝ่ายค้านอาจจะข้อมูลไม่แน่นเพราะเนื่องจากว่าไม่ได้เป็นรัฐบาล ก็ข้อมูลจะจับนั่นผสมนี่วิเคราะห์น่นวิเคราะห์นี่ คิดเอาเองบ้าง นะอันนั้นอันนี้บ้างอันนี้ข้อมูลฝ่ายค้านจะเป็นแบบนั้นแต่พอเจอรัฐบาลที่เขาทำจริงรู้จริงเขาตอบมาอย่าง เรื่องเศรษฐกิจอย่างเงี้ย ใช่ไหมคุณไหมศิริกัญญาอภิปรายตีหน้าเศร้า หรือข้อเท็จจริงอาจจะไม่แน่นก็เลยใช้วิธีการตีหน้าเศร้าแทน เพื่อขอความเห็นใจ แต่พอ คุณวิชัยก็ดีนะครับคุณรัฐมนตรีช่วยคลังอีกคนหนึ่งนะครับขึ้นมาอภิปราย ข้อเท็จจริงมันก็ชัดขึ้นมาว่ามันสิ่งที่คุณคิดมันไม่ใช่ สิ่งที่คุณพูดมันก็ไม่ใช่ แต่ว่ายังดีก็ยังตีหน้าเศร้า แต่บางคนที่เรามองว่าคนนี้น่าจะเป็นแคนดิเดตถ้าสมมติฝ่ายค้านไปเป็นรัฐบาลคนนี้น่าจะไปเป็นรัฐมนตรีโน้นน่าจะนี่นะครับ พออภิปรายออกมาเราจะเห็นว่าการพูดนั้น กระแนะกระแหน เหยียดหยาม ใส่ร้าย คือใช้อารมณ์มากกว่าข้อเท็จจริงและเหตุผล อันนี้ถ้าไปเป็นผู้บริหารในระดับประเทศ ก็จะเป็นปัญหา ผมมองอย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่รู้จักคำว่าปรับปรุงและแก้ไขนะ อาจจะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้นะครับ เอาละนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตถามไปยังแฟนๆกันแล้วกันว่า อภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้สะท้อนอะไรได้บ้าง ผมนี่เห็นชัดคือสะท้อนเรื่องภาวะทางอารมณ์ของพรรคฝ่ายค้านและพรรครัฐบาลนะครับ ว่าแต่ละพรรคนั้น แต่ละกลุ่มนั้นภาวะทางอารมณ์เป็นยังไง และใครเหมาะกับการบริหารประเทศในคราวหน้า และคอยติดตามนะครับนะวันนี้ 10 โมงผมออกรายการก่อนนะก็จะมีการโหวตก็เชื่อว่านายกรัฐมนตรีนั้นจะได้รับการไว้วางใจ และเสียงน่าจะมากกว่าเสียงรัฐบาลนะครับจำนงค์ ไชยมงคลขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ